หนีไปจั่วจิว อนาคตมืดมน พอดีมีพ่อค้าของเถื่อนคนหนึ่งบอกผมว่าที่นี่มีเรือลำหนึ่งจะเดินทางไปจั่วจิว เจ้าหนีไปที่นั่นเถอะ ขืนเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไป ทหารญี่ปุ่นมันคงฆ่าเจ้าแน่ ผมจึงขึ้นเรือตอนเที่ยงคืน หนีออกจากเกาะเล็กๆเกาะนี้ ตลอดการเดินทาง เรือเจอคลื่นใหญ่ทำให้เรือโคลงเคลงแกว่งไปมา ผมไม่คุ้นเคยกับสภาพนั้น จึงมีอาการเมาเรือ อาเจียนตลอดทาง บนเรือมีครอบครัวหนึ่งกำลังเดินทางไปที่จีนแผ่นดินใหญ่เช่นกัน ทั้งครอบครัวเป็นคริสเตียน เป็นครั้งแรกที่ผมพบว่าคริสเตียนกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนต่างกันอย่างลิบลับ เพราะถึงแม้จะมีคลื่นลมรุนแรง พวกเขาก็ยังคงกินดื่ม พูดคุยกันอย่างสงบสุข ไม่มีความวิตกกังวล แต่ตัวผมสิ นอกจากร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว จิตใจและวิญญาณก็อ่อนล้าด้วย แถมยังมีความวิตกกังวล และตกใจกลัวปั่นป่วนไปในท้องเต็มไปหมด บุคคลที่มีพระเจ้าเป็นที่พึ่ง กับบุคคลที่ไม่มีใครเป็นที่พึ่ง ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อหวนคิดถึง ตอนนี้ทำให้ผมคิดถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง ที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องบุตรน้อยหลงหายไป เมื่อเกิดกันดารอาหารก็ไปช่วยคนอื่นเลี้ยงหมู แม้กระทั่งอาหารที่หมูกินนั้นก็ยังหากินไม่ได้เลย เขาออกจากบ้านไปไม่มีบิดาเป็นที่พึ่ง สภาพความเป็นอยู่น่าอเนจอนาถมาก ดังนั้นเมื่อเขาคิดถึงบ้านของบิดาที่มีอาหารเหลือเฟือ จึงคิดจะกลับไป เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าชีวิตของเราที่อยู่ในโลกนี้ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายแรง ซึ่งเหนือกำลังของเราที่จะแก้ไข ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้หวนคิดได้ว่า ในโลกแห่งธรรมชาตินี้ มีพระผู้ทรงสร้าง มีพระบิดาที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา ต่างจากครอบครัวนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าโลกนี้มีพระเจ้าหรือไม่ แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังไม่ยอมขบคิดถึงปัญหานี้อีก และยังไม่ยอมลบล้างความคิดอคติของตัวเอง บ่อยครั้งที่ปากกับใจของมนุษย์มีความขัดแย้งกัน ปากพูดแข็งกร้าว แต่จิตใจกลับอ่อนแอ ปากไม่ตรงกับใจ ดังเช่นเด็กน้อยคนหนึ่ง เดินอยู่บนถนนกับบิดาในยามโพเพ ดวงอาทิตย์ที่ทอแสงก็ค่อยๆลับขอบฟ้าไปทางทิศตะวันตก บิดาถามเด็กน้อยว่ากลัวไหมลูก เด็กน้อยตอบว่าลูกไม่กลัวครับ เมื่อตะวันตกดินแล้ว ท้องฟ้าก็เริ่มมืดมิด เด็กน้อยเบียดตัวเข้าใกล้บิดามากขึ้น จับมือบิดาแน่นขึ้น ก็ไหนว่าไม่กลัว แต่ทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้เล่า ต่อมาทั้งสองได้เดินไปถึงที่รกร้างแห่งหนึ่ง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย เวลานั้นจิตใจของเด็กน้อยมีความหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น เบียดตัวเข้าใกล้บิดามากยิ่งขึ้น บิดาก็จับมือเด็กน้อยแน่นขึ้น และถามลูกเป็นครั้งที่สองว่า ลูกกลัวไหม แต่เด็กน้อยคนนี้ยังคงปากแข็งอยู่เช่นเดิม และตอบว่า ลูกไม่กลัวครับ แม้ปากของเด็กน้อยจะบอกว่าไม่กลัว แต่ในใจลึกๆก็กลัวอย่างสุดๆ บ่อยครั้งที่ใจกับปากของเรามักไม่สอดคล้องกัน ความคิดในใจมักบิดเบือนด้วยคำพูด เพื่อไม่ให้คนอื่นมองเห็นได้ เรือแล่นมาถึงปากอ่าวเซียงจือ ซึ่งอยู่นอกเมืองจั่วจิว ในเวลาเที่ยงคืน แต่ไม่กล้าเทียบฝั่ง เพราะถ้าหากว่าเรือเกยตื้น หรือถูกทหารญี่ปุ่นค้นพบเข้า ก็จะทำให้เดือดร้อนไปหมด แต่เรือก็จอดไม่ห่างจากฝั่งมากเท่าไรนัก เจ้าของเรือจึงบอกกับทุกคนในเรือว่า ขอให้ทุกคนกระโดดลงน้ำ ว่ายไปนิดเดียวก็จะถึงชายหาดแล้ว ดังนั้นแต่ละคนก็ทยอยกระโดดลงจากเรือ ผมก็ทำตามพวกเขากระโดดลงน้ำไปด้วย ในอดีตเมื่อผมอยู่ที่สิงคโปร์ก็ว่ายน้ำบ่อยๆจึงไม่มีปัญหาอะไร ท่ามกลางความมืดมิด เมื่อผมมองเห็นว่าพวกเขาว่ายน้ำไปทางไหน ผมก็ว่ายตาม คนที่อยู่บนเรือเอาสัมภาระของเราโยนลงน้ำ ผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน ก็จะห่อสัมภาระของเขาไว้อย่างดี เพื่อป้องกันไม่ให้เปียกน้ำ แต่ผมไม่ทราบมาก่อน ดังนั้นเสื้อผ้าในสัมภาระจึงเปียกหมด เมื่อมาถึงชายหาดทุกคนก็หาที่พัก เตรียมตัวว่าฟ้าสางเมื่อไหร่ก็จะออกเดินทางทันที ผมขอร้องคนที่อยู่ข้างๆว่า ผมเมาคลื่นอาเจียนมาตลอดทาง ร่างกายอ่อนเพลียมาก พรุ่งนี้เช้าช่วยปลุกผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่นอนเลยเวลาไป มิฉะนั้นทุกคนจะไปกันหมด เหลือแต่ผมคนเดียว ทุกคนก็รับปากว่าได้ ไม่นานนักผมก็หลับสนิท เมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีก็ป่าเข้าไปเที่ยงวัน กวาดตามองรอบๆก็ไม่เห็นใครสักคนเลย ผมเริ่มรู้สึกกลัวเพราะไม่รู้จักที่ทางแถบนั้นเลยจำเป็นต้องไปด้วยกันกับคนพวกนั้นแต่ว่าบัดนี้พวกเขาไปกันหมดแล้ว มองไปรอบๆตัวจะเดินไปทางซ้ายหรือขวาดีล่ะ ลังเลใจอยู่พักใหญ่มองด้านหนึ่งเป็นทะเลอีกด้านหนึ่งเป็นภูเขาน่าจะไปทางภูเขาดีกว่า เพราะคิดว่าต้องมีคนอาศัยอยู่ตามเชิงเขาแถบนี้แน่ เนื่องจากว่าสัมภาระของผมเปียกน้ำจึงมีน้ำหนักมากแต่ผมไม่มีเวลาที่จะเอาผ้าออกมาผึ่งแดดให้แห้งก่อนแล้วค่อยออกเดินทางดังนั้นจึงหิ้วสัมภาระชิ้นหนึ่งไปข้างหน้าก่อนแล้วกลับไปหิ้วอีกชิ้นหนึ่งทำเช่นนี้เหมือนหอยทากที่ค่อยๆคืบคลานออกไป หลายชั่วโมงผ่านไปผมก็ยังเดินทางได้ไม่มากนัก พอดีหน่วยรักษาความปลอดภัยของท้องที่สวนทางมาถามผมว่ามาจากไหนผมตอบว่ามาจากเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้แห่มึง พอได้ยินว่ามาจากฝ่ายของศัตรูพวกเขาก็พาผมไปที่ทำการของท้องที่กระทำต่อผมเสมือนผมเป็นนักโทษ พวกเขาตรวจสอบประวัติของผม ผมก็เล่าให้เขาฟังอย่างละเอียดว่าผมออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้มาที่แห่มึงแต่ญาติไม่ยอมมารับตัวจึงถูกทหารญี่ปุ่นเนรเทศไปที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ครอบครัวของผมเป็นชาวจีนพ้นทะเลอยู่ที่สิงคโปร์แต่ทางเขาไม่เชื่อต้องมีเอกสารมายืนยัน เอกสารชิ้นเดียวที่พอจะยืนยันได้ก็คือจดหมายและใบเสร็จรับเงินจากคุณพ่อคุณแม่ช่วงที่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ ในที่สุดพวกเขาก็ยอมเชื่อ ผมถูกกักตัวไว้ให้อยู่ในที่ทำการท้องถิ่นนั้นไม่มีอิสระแม้จะไม่ได้ถูกขังคุกแต่ก็ออกไปไหนไม่ได้ นอกจากมีคนมารับรอง คิดไม่ถึงเลยว่าที่นั่นมีครูสอนโรงเรียนประถมคนหนึ่งเพราะสงสารผมก็เลยมาเป็นคนรับรองพวกเขาจึงปล่อยตัวผมออกมา เมื่อออกมาแล้วจะไปไหน อนาคตมืดมนไปหมด ก็คิดได้ว่าตอนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้มีเพื่อนบางคนไปเป็นครูสอนหนังสือที่เจียงจิวอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาได้จึงเริ่มออกเดินทาง ไปได้สักครึ่งวันพวกรักษาความปลอดภัยก็พบผมอีกเขาถามว่าจะไปไหน จะไปเจียงจิวครับผมตอบ ไปทำอะไรที่เจียงจิว ไปหาคนรู้จักกันครับ เขาจึงบอกว่าเวลานี้แม้แต่บัตรประจำตัวเจ้าก็ไม่มี ถ้ามีใครมาสงสัยเจ้าอีกท่าทางจะยิ่งลำบาก ไหนๆก็อยู่ที่จั่วจิวแล้วน่าจะไปที่ตัวเมืองไปดูว่าจั่วจิวเป็นอย่างไรน่าจะดีกว่า ด้วยเหตุนี้ผมก็ย้อนกลับมาใหม่ เดินไปตามเส้นทางมุ่งหน้าสู่จั่วจิว เมื่อถึงจั่วจิวแล้วจะทำอะไรอีก ที่นั่นก็เป็นที่ที่ผมไม่คุ้นเคย ไม่รู้จะทำอย่างไรดี